ผ่าต้อกระจก 1 เดือนแล้ว ยังไม่ชัดเลย ไปหาหมอหมอก็ไม่ว่าอะไร เลนส์ที่เลือก20,000กว่าบาท ไม่ชัดขึ้นสักระยะเลย
ผ่าต้อกระจกเลนส์20,000 1 เดือนแต่ไม่ชัดสักระยะเลยแบบเนี้ยก็แปลกเพราะส่วนใหญ่เราก็จะ target ที่ไกลชัดหรือว่าหลายระยะหรือไกลถึงกลางเป็นต้นหากไม่ชัดสักระยะเลยก็น่าจะต้องไปตรวจ
ให้คุณหมอดู
ว่ามีอะไรบางคนจุดรับภาพชัดบวมน้ำบางคนตาแห้งเยอะบางคนมีกระจกตาอักเสบเป็นต้นค่ะ
แต่นี่1 เดือนแล้วนะคะบวมน้ำน่าจะยุบแล้วไหม
ส่วนใหญ่ก็เริ่มบวมที่1 เดือนได้
อ๋อเริ่มบวม
จุดรับภาพชัดบวมน้ำ
ก็ต้องให้คุณหมอดู
ใช่ค่ะ
ก็แนะนำให้ไปกลับไปหาคุณหมอคนเดิม
แต่ถ้ากระจกตาบวมน้ำส่วนใหญ่ก็จะเริ่มดีอาจจะเป็นข้างในลูกตาได้ก็ต้องตรวจ
ก็อย่างนี้ก็รอก่อนก็ได้
ไม่ก็ถ้าไม่ชัดสักระยะควรไปตรวจว่าเป็นจากอะไร
ไม่ควรหา ควรให้คุณหมอดูเลยอือฮึค่ะก็ไปโรงพยาบาลเดิม